คือเราจะเล่าให้ฟังนิดนึงในเรื่องของความคลั่งไคล้
ค่ะ
คลั่งไคล้คุณเป๊กผลิตโชคหน้ากากจิงโจ้
ค่ะ
หลังจากที่ถอดหน้ากากออกมาแล้วกระแสคือแรงมาก
อืม
แล้วคุณเป๊กผลิตโชคเนี่ยนะแฟนๆเนี่ยจะเรียกเขาว่าคุณหลวง
คุณหลวง
คุณหลวง
คุณหลวงผลิตนะคะแล้วก็คุณหลวงเนี่ยก็จะเรียกแฟนๆว่านุช
ครับ เออใช่ใช่ใช
น้องนุช ใช่นุชห่ลายคนก็เรียกนุชเชสอย่างเงี้ยนะคะเอาเป็นว่าความรักของแฟนๆแล้วก็คุณหลวงผลิตเนี่ยนะคะ
โอ้โห
เป็นที่รู้กันดีว่าน่ารักแค่ไหน
อืม
ถามพี่เอก่อนดีกว่า
ถามว่า
ว่าแม่ยกพี่เอเนี่ยปกติแล้วทำอะไรให้พี่เอบ้างในความเป็นแฟนคลับ
โอ้มีของกินอะไรมามากมายครับผลหมากรากไม้เอามาบางทีเอามาเยอะมากเลยนะแต่เดี๋ยวนี้นะคะก็เริ่มจะมีกระจาดหมากบ้างนู่นนี่นั่น
ค่ะ มีหมากแล้ว
เอกินหมากกับแม่ไหมลูก
โอ้
เริ่มแบ่งหมากกันแล้ว
ตามมานานตามมานานก็เลยเดี๋ยวนี้เข้าวัยถือตะกร้าหมาก
เข้าไว้ด้วยกัน
ค่ะ
ค่ะ
ใกล้ๆเคียงกันแล้ว
แล้วไม่ได้มาทานเองมาแบ่งพี่เอเคี้ยวหมากด้วยใช่ไหมคะ
เอามาแบ่งกัน
แต่ความรักของเขานี่น่ารักเนาะแฟนคลับเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่น
แฟนคลับน่ารักมากคุณเป๊กผลิตโชคล่าสุดค่ะ
อืม
ของเขาเป็นยังไง
คุณผู้ชมค่ะนุชเชสของคุณเป๊กเนี่ยเขาถึงขั้นรวมตัวกันขายเสื้อแล้วเอารายได้จากการขายเสื้อนี่นะไปซื้อสื่อค่ะ
ไปซื้อ
ฮะ
ไปซื้อสื่อ
เดี๋ยว พี่ปองคืออะไรไปซื้อแบบว่าขอให้นักข่าวคนนี้เขียนข่าวพี่เป๊กหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ คะหรือว่าไง
No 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 อันนั้นมันจิบจิบไปค่ะไปซื้อนี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะจอนี้เป็นสื่อด้านหน้า
ค่ะ
เอ็มควอเทียเลยอะ
อ๋อ
โอ้
นี่
ใจกลางกรุงเทพเพื่อที่จะเปิดซิงเกิลเพลงใหม่ให้กับคุณเป๊ก
จอใหญ่มากๆอ๋อ
คือผลงานของแฟนคลับล้วนๆเหรอเนี่ย
ผลงานของแฟนคลับล้วนๆค่ะ
นุชเชตล้วนๆเล
นุชเชสนี่ก็เป็นการ
ยตายแล้ว
นิยามคำว่าแฟนคลับให้ใหม่เลยอะถ้าไม่ซื้อสื่อยังไม่ใช่แฟนคลับนะพี่เอ
อุ้ยสาธุแม่เจ้าพระคุณลุนช่อง
นี่คือใช้ศัพท์ว่าซื้อบิลบอร์ด
ซื้อบิล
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 บอร์ด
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 ให้นี่คือความรักนะคะของ
จริง
เช่าแป๊บเดียวละสิซื้อแป๊บเดียวละสิ
เรา นานๆค่ะ
1 นาที
นานๆนานๆวนเลยวนทั้งวัน
นานเลยเขาเป็นเพลงเลยนะ
พี่เออย่าอิจฉาไม่เอานะพี่เอนะเดี๋ยวให้แฟนคลับเดี๋ยวให้แม่ยกทุกคนมาซื้อให้พี่เอ
จ้า
อุ้ยนี่เหมือนแบบศิลปินเกาหลี
ด้วยเอาละ
พี่ไม่ทัน
ใช
เลยนะ
เขาแล้วพี่ไม่ทันเขา
่
คืออยากจะ happy birthday ก็ซื้อป้ายแบบเนี้ยที่นู่นอ่ะหูเดี๋ยวนี้เราไปไกลกันขนาดนี้ละ
จริงนี่ไงเป็นการนิยามคำว่าแฟนคลับให้ใหม่เลยนะคะ
ค่ะ เขารักของเขา
คุณแฟนๆนะ
เขารักของเขาเขารักของเขาค่ะ
นะ
ยิ่งใหญ่จังเลยถ้าเกิ
ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะจ๊ะ
ดแฟนคลับนี่รักพี่เป๊กและรักเพื่อนพี่เป๊กด้วยได้ไหมคะขอบ้าง
เออก็ดีนะก็ดีใช่ไหมแบ่งปันมาถึงปลาหมึกด้วยได้ไหม
ได้ไหมขอได้ไหมขอเอี่ยว ได้ไหมอ่ะได้ไหมเอาไป
จะเกี่ยว
ยืนในซอกมุมก็ได้
นี่ก็จะเกี่ยวก็ให้ได้เนาะ
นิดนึงนิดนึงแต่นี่พูดถึงโลกโซเชียลโลกออนไลน์ต่อๆนานาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะคือน้องคนนี้น้องต่อธนพ